สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับเป็นปรีโมรุ่นท็อป ดี เจ็ดเจ็ด นะครับให้ลูกค้าทาง TikTok นะครับผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับ
หัวใจ ดวง
test สักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะจะส่งตัวนี้เป็นตัวท็อปในรุ่นแนวฟังนะครับก็คือจะเน้นแนว เอส คิว แอล ก็คือ
ไม่มีพื้นที่พัก
ดังฟังชัดนะครับผมเดี๋ยวลูกลูกค้าใส่หูฟังนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูนะ
ไหนอีกแล้ว ให้สวยเหมือนดาราไม่บงไม่บาหน้าตาแอบเบล
ความที่
พี่เบ้าคนนี้ลาดแล
ตั้งไว้ตรงกลางนะครับผมไม่บูทไม่คัดนะครับ
ออกอย่างชัดเจ้ารักน้องคนเดี
อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผม
ยว ถึงผิวไม่ขาวถึงผมไม่ยาวก็น่ารักดี นี่แหละสเปคของพี่
ชุดซับนะครับ
อยากถามคนดี มีแฟนแล้วไหม อยากฟังคำตอบจะรับผิดชอบเตรียมตัวเตรียมใจ
ความถี่ตรงกลางนะครับถ้าอยากได้นุ่มหมุนลงมานะครับ
ถ้าน้องยังไม่มีใคร
นะครับ
ลองแลได้มาเป็นแฟนกัน
อ่านะครับ นุ่มมันก็จะเบาหน่อยนะครับ
เป็นผู้ชายบ้านบ้าน
อ่าทีนี้เดี๋ยวลองดูนะผมขยับความถี่ให้แข็งขึ้นนะครับ
น้องคงไม่เข้าใจ ว่ามันร้อยแค่ไหนความจริงใจมีให้ชัดเจน ถ้อยคำว่าเราเป็นภาษาใต้อาจดูนักเลงพี่แรงอ่อนอ่อนไม่เก่งแต่ว่าชัดเจนทุกคำจากใจ คารมไม่ว่าหน้าตาบ้านบานก็ไปวัดไป
นะครับ ปรีมันมีคอร์สในตัวนะครับผมเราสามารถปรับความถี่นุ่มความถี่แข็งได้เลยนะครับนะอยากเอาเบส
ว่า ที่แอบชอบน้องและยังข้องใจ
แน่นๆจุกๆเบสใส แบบกระแทกหรือว่ายังไงเบสนุ่มๆลอยๆนะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับเพราะว่าปรีเรา
อยากให้เธอลองเปิดโอกาสและเปิดห
มีคอร์สในตัวนะครับลูกค้าที่อยากได้ปรีสัไตล์แบบนี้นะครับผม
วใจ ให้พี่เข้าไปข้างใน
แนวดังๆฟังชัดๆนะครับผมแล้วก็เบสสามารถปรับความถี่นุ่มแข็งได้นะครับ
น้องจะรู้ได้ว่าพี่รักจริง
ก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับลูกค้าที่มีโค้ดหรือว่ามีอะไรก็สามารถ ใช้โค้ดลดลงไปได้เลยนะครับนะตัวนี้นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งในเรื่องของอาการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับในรายละเอียดของคลิปนะครับผมลูกค้ากดเข้าไปดูได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับคลิปนี้จากลาเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ